สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน เป็นช่วงสัปดาห์สิ้นเดือนแล้ว เรามาดูกันว่าสัปดาห์สิ้นเดือนเนี้ย ชาววันพุธกลางคืน ชาววันวันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจ Dr. Thames Tarot Card ด้วยนะครับผม ดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames คลิปนี้ก็จะเป็นของชาววันพุธกลางคืน วันชาววันวันพฤหัสนะ เรามาตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ มา เรามาดูว่าชาวพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตนะ ชาวพุธกลางคืนสัปดาห์นี้อาจต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่าง ทำอะไรก็เหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> เหนื่อยมากนะครับ ชาวพุธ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 กลางคืนนะเหนื่อยมาก แล้วก็มีผู้ชายที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องในการทำงานหรือตัวคุณเองนี่แหละเป็นคนที่ต้องวางแผนทุกอย่าง เป็น The Magician เป็นคนมีความสามารถต่อให้ไม่เคยทำงานหรือไม่มีประสบการณ์ก็จะทำออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับ มีการติดต่อประสานงานหรือดีลงานอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้รวมทั้งเรื่องราวของคนรักใช้คำนี้ King of Cup ความหมายคืออ่าสำหรับบางท่านนะเป็นผู้ชายจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่บางครั้งแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้อาจจะเจ้าชู้กุ้มกลิ่มบ้างนะครับ แล้วก็การเลิกการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จแสดงว่าชาวพุธกลางคืนยังไงก็ไม่น่ามีปัญหานะสิ่งที่คุณเหนื่อยยากลำบากกายทุกอย่างก็ก็สำเร็จแล้วไพ่ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ผมจะชอบเรื่องอย่างนี้เพราะว่าอะไรมันคือไม้กายสิทธิ์การจะเริ่มต้นช่วงชิงแข่งขันสอบชิงทุนตำแหน่งงานหรืออะไรก็ตามหรือการปรับตำแหน่งในกันยาเนี้ยมีโอกาสที่จะสำเร็จและจะชนะนะสำหรับชาวพุธกลางคืนสำหรับบางท่านนะ มีโอกาสที่จะชนะช่วงชิงแข่งขันด้านการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรืออาจจะเขาเรียกว่าอะไรได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ก็เกิดขึ้นได้ใช้คำนี้นะครับผมปัญหาแก้ไขได้ด้วยตัวมันเองนะ ชาววันพฤหัสบดีดูซิว่าเป็นไงบ้างสัปดาห์นี้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กันยายน โอ้ ชาวพฤหัสบดีช่วงนี้อาจจะหัวร้อนนิดนึง ทำอะไรหลายอย่างเหนื่อยยากเหลือเกินให้ระวังการโดนแทงข้างหลังให้จำไว้เลยนะให้ระวังการโดนแทงข้างหลังปวดหัวหนักใจกังวลใจจำเอาไว้นะครับชาววันพฤหัสจะมีเรื่องให้หนักใจอึดอัดใจโดนใส่ร้ายป้ายสีหรือนินทาไม่ต้องกลัวเพราะว่าทุกๆอย่างเป็นไปตามบัญชาสวรรค์เราคิดดีทำดีย่อมได้ย่อมได้ดีเสมอใครที่คิดร้ายก็จะได้รับผลกระทบตามนั้นเลย กรรมเวรมีจริงใช้คำนี้เลยนะครับ และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยอยู่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพที่เป็นผู้หญิงก็เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านนะครับ และและถ้าพูดถึงความรักนะ ถ้าพูดถึงความรักการดันธนุแทงข้างหลังก็เกิดขึ้นได้หมายถึงว่าไพ่ใบนี้ให้ระวังปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า แล้วก็ช่วงนี้โลกรักความสะดวกโลกส่วนตัวสูงนิดหนึ่งนะสำหรับชาววันพฤหัสบดี